กาศวาระตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตำบลสร้างมิ่งอำเภอเลิงนกทา รัฐบาลมีความมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน โดยกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่รับผิดชอบในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน และกรมการพัฒนาชุมชนมีภารกิจในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และมีส่วนร่วมของประชาชน ส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนฐานราก ให้มีความมั่นคงและมีเสถียรภาพ โดยขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ซึ่งจะต้องนำไปสู่การปฏิบัติ เพื่อให้ประเทศไทยบรรลุวิสัยทัศน์ ประเทศมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างรายได้ และสร้างความสุขของคนไทย และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม มีหลักการและแนวคิดที่จะสืบสานรักษาต่อยอด การพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างความสามารถในการล้มแล้วลุกไว ยึดเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ เอส ดี จี เอส มุ่งเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนทุกหมู่เหล่า บนพื้นฐานของแนวคิดไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าว อำเภอเลิงนกทา จึงขอประกาศเจตนารมณ์ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายดังกล่าว เพื่อพัฒนาให้เป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีขีดความสามารถในการบริหารจัดการชุมชนโดยชุมชน ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เป็นตำบลที่มีความเข้มแข็ง สาม มิติคือ หนึ่ง มิติที่หนึ่ง ด้านความมั่นคง ตำบลมีความสามารถในการบริหารจัดการตำบล มีความมั่นคงทางด้านอาหาร ประชาชนมีรายได้ที่มั่นคง และอยู่ร่วมกันอย่างรู้รักสามัคคีเกื้อกูล ประชาชนมีส่วนร่วมตามหลักประชาธิปไตย มีระบบติดตามแก้ไขปัญหาของตำบล มีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มิติที่สอง ด้านความมั่งคั่ง ตำบลมีการผลิตการจำหน่ายและการบริโภคที่ใช้ทุนชุมชนในการเสริมสร้างเศรษฐกิจชุมชน มีการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ประชาชนเข้าถึงแหล่งทุนชุมชนที่มีธรรมาภิบาล และมีกลุ่มเครือข่ายด้านเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง มิติที่สาม ด้านความยั่งยืน ประชาชนในตำบลน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี มีสุขภาพที่ดี มีการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดพื้นที่ตำบลเป็นฐานรากการพัฒนา โดยบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน ภายใต้กลไกเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลง ผู้นำชุมชนอาสาสมัคร กลุ่มองค์กร และกลไกเจ็ดภาคีเครือข่าย ได้แก่ ภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคศาสนา ภาคเอกชน ภาคประชาชน และภาคประชาสังคม รวมถึงภาคสื่อมวลชนในการขับเคลื่อน เพื่อให้ตำบลมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ประชาชนในตำบลน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง และขอประกาศวาระตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลสร้างมิ่ง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร เป็นวาระสำคัญที่จะต้องดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายภายในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ครับก็